สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิว พามาชมนะครับ โรงเรือนที่ระเบียงกันนะครับผม ไม้นี่เราเอาไว้ ตรงนี้จะโดนแสงแดดมาก สีก็จะสวยนะครับผม อันนี้ก็จะทำจากชั้นวางรองเท้านะครับผม ก็จะมีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่ปะปนกันไปนะครับ นี่ ลูกดกเต็มเลยนะครับ อันนี้ดอกกำลังมา สวยๆขาวๆนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีทั้งหัวสีหัวด่างหัวเขียวนะครับ อันนี้เป็นตอที่เรากราฟไว้ นี่ สวยๆเลยนะครับ มีไม้เมล็ดที่เพาะไว้ก็มีนะครับ ข้างล่างอีกเพียบนะครับ ห่อถุงไว้ นี่ ฝั่งนี้ก็มี อันนี้วาง วางที่ตู้แอร์นะครับ สวยๆ สวยๆนะครับ นี่หัวใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่กว่ากำปั้นมืออีกนะครับ ข้างหลัง เราจะเลี้ยงไว้ให้เป็นกอใหญ่ๆเลย นี่เห็นไหมครับ ออกลูกดกเต็มเลยนะครับ นี่ นี่ อันนี้ก็ออกลูกเยอะเหมือนกันบนหัวนะครับ ออกหน่อ นี่นะครับ ส่วนข้างบนนะครับ สีส้มๆนะครับ อันนั้นเราก็เพาะเอาไปกราฟไว้เยอะเหมือนกัน สวยๆเลยนะครับ นี่ก็ดอกกำลังมา สีชมพูสวยๆนะครับ สวยๆ สวยมาก ตรงนู้นก็มีอีกโรงเรือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดู โรงเรือนนี้ซื้อมาจาก Shopee นี่ เยอะเหมือนกัน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นไม้กราฟซะส่วนมาก นี่ นี่นะครับ สวย นี่ก็เป็นโรงเรือน ชั่วคราวเนาะ เรายังไม่มีโรงเรือนเต็มที่แล้วก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโครงการว่าจะสร้างโรงเรือนที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ที่นครศรีธรรมราชนะครับ ถ้าจะทำหรือทำเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับผม อยากจะให้ทำคลิปอะไร อยากจะดูอะไรก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วย สอง ช่องทางเพจแล้วก็ YouTube แซม ตอสามเหลี่ยมนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย